ก้มมาทางนี้ได้ หรือจะถอยหลังก็ได้ อ่า ขยับได้เลย แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ที่มันจะบังสามารถป้องกันได้ อ่ะ ขยับหน่อย นี่ไง อย่างน้อยๆก็ช่วยกันแดดกันฝนประมาณนึงอะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ไม่มี ไม่หุบนะ โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการช่างโสโมดิฟายครับผม วันนี้เรามีการจะติดตั้งนะครับ ร่มกันแดดกันฝนนะครับ กับโทรศัพท์ของเราบนรถมอเตอร์ไซค์นี่ นี่เลย ซึ่งเราก็ได้อ่ากู้ชีพกู้ชีพเราได้มาจาก Shopee นะครับ ถ้าใครสนใจตามร้านนี้ได้เลยครับ ผมเลือกมาอย่างดีละ ร้านเนี้ยราคาดีไม่แพงมากครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูแกะกล่องกันเลย ไป เอาละครับ
แกะกล่อง
แกะกล่องดูเป็นยังไง
จะเจออะไร
จะเจออะไร เราสั่งสีดำไป ให้สีชมพูมาหรือเปล่า ลองลองดู
ลุ้นลุ้น
ลุ้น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  ของครบไหม อุปกรณ์ครบหรือเปล่านะครับ
มันจะออกศูนย์ศูนย์จอจอที่เจ็ดเจ็ด
อ่า นั้นไม่ใช่ลุ้น นั้น นั้นลุ้นหวยนะฮะ คุณพี่ครับ
นี่คุณพ่อสอง่
นี มาแล้ว
อะไรเนี่ย
ลม
อ้าว มีใบด้วย มีใบอะไรมาเนี่ยครับ
ใบรับประกัน
โอ้โห ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจ โอ้โห เยี่ยมมากเลยครับ นี่ มีร่ม แล้วก็มีขาเหล็ก โอเค ครบเลย มา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกัน แต่ก่อนไปดูนะครับ ไปพบกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ แบรนด์ยะเดชครับ ไปดูสักนิดนะครับ เขาเป็นที่วางเซิร์ฟสเก็ตครับ ไปดูกันหน่อย ไปเลย
เออ
โอเค เริ่มแรกเราก็ต้องคลายตัวขาตั้งขากระจกเนี่ยนะฮะ บีบขึ้นมาหน่อยครับพี่ แล้วเราก็หมุนกระจกออก แล้วเราก็จะใส่แทนลงไปนะครับ นี่หมุนเลย นี่ง่ายๆแบบนี้เอง ช่างโสบอกว่าสบายสบาย ทำกันง่ายๆ หมุนขึ้นมาครับ หมุนกระจกมองข้างของเราออกนะครับ เพื่อที่จะใส่แป้นขาเหล็ก แป้นขาเหล็กของเรานั่นใส่เข้าไปแล้วก็หมุน ล็อกครับล็อกกลับเข้าไปเหมือนเดิม ใส่แป้นฐานขาฐานแป้นขาเหล็กของเรานะครับ ใส่กับตัวขากระจกมองข้าง นี่ หมุนไปให้แน่น โอเคแน่นเรียบร้อย
ใส่น็อต
ใส่น็อตทีนี้เราจะ เลนนี้ได้เปล่าอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
ร่มอะไรสูทำมาเพื่ออะไรร่มอะไรเล็กๆ
นี่มันเป็นร่มป้องกัน ป้องกันแดดและฝนกับโทรศัพท์เราที่จะใส่กับขาเนี่ยนะครับพี่ครับ อ่า โอเคทีนี้ก็ประกอบครับใส่น็อตเข้าไป พอใส่แบบนี้เนี่ยทำให้ขาของเราเนี่ยสามารถโยก โยกไปโยกมาได้นี่เพื่อที่จะให้ร่มเราเนี่ย ขยับเข้ามาข้างหน้าหรือกลับไปข้างหลังได้ นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วก็เอาขากางร่มก็ได้จะหุบก่อนก็ได้พี่แล้วแต่แต่เราก็ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับนี่ร่ม
กางร่ม
อ่าใส่เข้าไปก่อนเกี่ยวขา นี่แล้วก็ลงมา ปรับระดับให้มัน พอดี นะครับนี่ แล้วก็มัดด้วย cable tie ให้แน่นกันเลยทีเดียว นั่นแน่เรียบร้อยอ่ะนี่สามารถอ่ะ ก้มมาทางนี้ได้หรือจะถอยหลังก็ได้ อ่าขยับได้เลยแล้วแต่ชอบแล้วแต่ที่มันจะบังได้นะครับ ไหนลองเอาโทรศัพท์ใส่นะครับพี่ อ่า ใส่เยอะหน่อยอันนี้
ร้อย
เรียบร้อยนี่สวยงาม สามารถป้องกันได้อ่ะขยับหน่อยนี่ไง อย่างน้อยๆก็ช่วยกันแดดกันฝนประมาณนึงนะครับ นี่แล้วก็เล็มนิดนึง โอเคเยี่ยมไปเลย สำหรับใครที่สนใจก็ดูลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับว่ามาจากร้านไหนนะครับผม สั่งมาสองคันละจากร้านนี้ ลองดูกันได้ครับ โอเคถ้าเกิดถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทดลองกันหน่อยว่าวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างไป ไปครับเราไปทดสอบกางร่มกันก่อนเยี่ยมมากมา ดูซิว่าวิ่งเป็นยังไงบ้าง ไปเลย โอ้โหเป็นไงครับไม่มี ไม่หุบนะโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ ร้อยครับ โอเคนี่เป็นไงอยู่ดีใช้ได้ ป้องกันแดดได้ด้วย สวัสดีครับช่างโสขอบคุณมากเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ